โรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ มีขนาด เก้าสิบ เตียง อัตราปรับลด หกสิบ เตียง เดิมมีผู้ใช้บริการน้อย สถานที่ทรุดโทรม อุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ทันสมัย สภาพคล่องตัวการเงินต่ำ เกิดวิกฤตในทุกด้าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการนำของพันเอกเสริมพงษ์จารุเลิศวุฒิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ได้นำแนวคิดปรับโครงสร้างการบริหารใช้หลัก สาม เอส Structure Service System มาพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการที่ดี เหนือความคาดหมาย และรักษาพยาบาลผู้ป่วยแบบองค์รวมตามมาตรฐานวิชาชีพ จากผลงานดังกล่าว ทำให้โรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ ได้รับรางวัลคุณภาพ ทั้งภายในและภายนอกกระทรวงกลาโหมดังนี้ รางวัลระดับประเทศ รางวัลการให้บริการประชาชน ประเภทลดขั้นตอนการให้บริการรายกระบวนงาน แผนกห้องตรวจโรค ผู้ป่วยนอก รางวัลคุณภาพการให้บริการประชาชน ประเภทลดขั้นตอนการให้บริการรายกระบวนงานดีเด่น หน่วยแพทย์ทหารเคลื่อนที่ตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งแรก และแห่งเดียวของกองทัพบก ที่ได้รับรางวัลจากคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร สองปีซ้อน จากพณท่านนายกรัฐมนตรี ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล เอช เอ เอช พี เอช จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ซึ่งถือเป็นโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกแห่งแรก ที่มีขนาดต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง รางวัลระดับกระทรวงสาธารณสุข รางวัลสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน Healthy Workplace ระดับดีมาก จากกระทรวงสาธารณสุข สองปีซ้อน รางวัลระดับเขตภาคเหนือตอนล่าง รางวัลส้วมยอดเยี่ยม Best Public Toilet ระดับจังหวัด จากผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รางวัลระดับกองทัพบก รางวัลโรงพยาบาลทหารบกดีเด่น รางวัลผู้บริหารหน่วยสายแพทย์ดีเด่น จากกรมแพทย์ทหารบก รับมอบจากผู้บัญชาการทหารบก รางวัลพยาบาลทหารบกตัวอย่าง สาขาการบริการทางการพยาบาล จากสมาคมพยาบาลทหารบก โรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ รับผิดชอบประชาชนในพื้นที่ ได้แก่ กำลังพลจังหวัดทหารบกตาก กรมทหารราบที่ สิบสี่ กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กองกำลังนเรศวร และครอบครัว นอกพื้นที่ กรมทหารพรานที่ สามสิบ ห้า รวมทั้งสิ้น สามพัน นาย เดิมผู้ใช้บริการเฉลี่ย สามสิบ รายต่อวัน ปัจจุบันเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ รายต่อวัน เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา เพิ่มคลินิกความดันโลหิตสูง และคลินิกเบาหวาน บริการตรวจมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม และบริการผู้ป่วยฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล จัดมหกรรมคุณภาพ อบรมพฤติกรรมบริการสู่ความเป็นเลิศ อี เอส บี โครงการ แคร์ ยู ผู้จัดการคนไข้แบบ One by One โครงการดนตรีคลายเครียด โครงการ Exit Nurse โครงการใจดีนับให้ โครงการ Eat for Health ให้คำปรึกษาเรื่องโภชนาการ โครงการออกกำลังกายสบายชีวา เวลา สิบนาฬิกา และ สิบสี่นาฬิกาทุกวัน นำระบบ Hospital เอ็กซ์ พี ใช้ทุกหน่วยงาน เปิดบริการอินเทอร์เน็ตผ่านระบบไวเลส ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน จัดทีมสอนสุขภาพเคลื่อนที่ หน้าห้องตรวจโรคและชุมชน บริการน้ำดื่มสมุนไพร เพิ่มแผนกต้อนรับประชาสัมพันธ์ ความภาคภูมิใจสามารถลดระยะการรอคอยพบแพทย์ จากเดิม สอง ชั่วโมง เหลือ สามสิบ นาที ทำได้เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในจังหวัดตาก เพิ่มห้องนวดแผนไทย ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แบ่งเป็นห้องนวดทั่วไป เจ็ด เตียง และห้องนวด วี ไอ พี สอง เตียง เพิ่มแผนกกายภาพบำบัด จัดหาอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพิ่มแผนกไตเทียม เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการบริการ เป็นการใช้พื้นที่คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด การพัฒนาด้านอาคารสถานที่ เพิ่มห้องตรวจโรค ห้า ห้อง แยกเป็นห้องตรวจโรคทั่วไป สอง ห้อง ห้อง วี ไอ พี หนึ่ง ห้อง ห้องตรวจโรค Fast Track หนึ่ง ห้อง เพื่อเป็นช่องทางพิเศษ ให้บริการกับกำลังพลและครอบครัว ห้องตรวจแยกโรค หนึ่ง ห้อง ปรับปรุงแผนกเวชระเบียน แผนกเภสัชกรรม และเพิ่มห้องจ่ายยา หนึ่ง ห้อง เพื่อให้คำแนะนำการใช้ยา และคำปรึกษาจากเภสัชกรทุกราย ปรับปรุงแผนกทันตกรรม เพิ่มยูนิตทำฟัน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ ปรับปรุงหอผู้ป่วยสามัญ และหอผู้ป่วยพิเศษ จัดหาเตียงไฟฟ้า ปรับปรุงแผนกอำนวยการ แผนกการเงิน และศูนย์พัฒนาคุณภาพ ให้เป็นสัดส่วน มีระเบียบ เปลี่ยนอุปกรณ์สำนักงานทั้งหมด ปรับปรุงห้องประชุมให้ทันสมัย ปรับขยายช่องทางการจอดรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในและภายนอกอาคาร สร้างศาลาประดิษฐานหลวงพ่อชัยวัฒน์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ใช้บริการ ด้านบุคลากร จัดสวัสดิการเงินกู้ฉุกเฉิน เงินกู้ซื้อคอมพิวเตอร์ โดยไม่คิดดอกเบี้ย เพิ่มสวัสดิการเงินค่าตอบแทนเข้าเวร สนับสนุนบุคลากร อบรมหลักสูตร ทั้งในและนอกกระทรวง อบรมความรู้ทางการพยาบาลแก่พลทหาร เช่น การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ริเริ่มโครงการ Green and Clean โรงพยาบาลสีเขียว โครงการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ โครงการสวนสมุนไพร เป็นการสร้างประโยชน์ในพื้นที่ว่างเปล่ารอบโรงพยาบาล และสร้างรายได้เป็นสวัสดิการแก่พลทหาร สนับสนุนการศึกษา พลทหาร เรียนจบมัธยมศึกษาปีที่หก ระดับปริญญาตรี นายทหารชั้นประทวน ระดับปริญญาโท นายทหารชั้นสัญญาบัตร จัดห้องสันทนาการให้กำลังพล เพื่อเป็นที่พักผ่อนของผู้ปฏิบัติงานทุกระดับชั้น ด้านบริการเชิงรุก ตรวจร่างกายประจำปี ให้กำลังพล ข้าราชการ พลเรือนภายนอกโรงพยาบาล เพื่อลดขั้นตอนการให้บริการ และเพิ่มความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ ด้านการตอบสนองนโยบายกองทัพบก กรมแพทย์ทหารบก และกระทรวงสาธารณสุข โครงการความรู้โรคลมร้อน โครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้แก่ครูฝึกทหารและพลทหารใหม่ โครงการอบรมฟื้นคืนชีพ ฝึกลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ โครงการหน่วยแพทย์ทหารเคลื่อนที่ตามแนวชายแดน
โรงพยาบาลค่ายวชิรปราการได้มาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะ ตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นนโยบายของโรงพยาบาลพร้อมกับกองทัพบกนะคะ
ในความรู้สึกของผมก็มีความอบอุ่นเหมือนกับว่ายังมีเจ้าที่ส่วนหลัง ยังไม่ทิ้งไม่ขว้างกับส่วนข้างหน้าครับ ก็มีความรู้สึกว่า อบอุ่นที่สุด
โครงการเยี่ยมบ้าน โดยจัดทีมสหวิชาชีพ ออกเยี่ยมทุกวันพฤหัสบดี โครงการต่อต้านยาเสพติด โครงการความรู้โรคติดต่อ และโรคระบาดในพื้นที่ ความพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ นำไปสู่การพัฒนาของโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพ การให้บริการ และการรักษาพยาบาลที่ส่งถึงประตูบ้าน เป็นการทำงานที่สร้างความสำเร็จ ด้านการดูแลรักษาพยาบาล อย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของกำลังพลและประชาชน